ครับ วันนี้ มาเยี่ยมยามถามข่าวเพื่อน เกษียณแล้ว หลายปี ว่าเป็นอย่างไรบ้าง หลังจาก ถีบมายันมา เพื่อมาแบ่งปัน ให้กำลังใจกันด้านสุขภาพ ไม่ทราบว่าจะอยู่บ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราก็ ใกล้จะถึงแล้วตอนนี้ นี่คือเส้นทางเข้าบ้าน ค่อนข้างจะ ซอกแซกนิดนึง บางทีก็ขับหลงไม่ได้มานาน น่าจะรู้ จำได้ต้นมะม่วง หรือต้นอะไรใหญ่ๆสองข้างทางข้างหน้า สภาพเส้นทาง ว้า อยู่ไม่ไกลเมืองนะครับแต่ก็ตามสภาพ น่าจะใช่ สภาพเพื่อนอยู่ก็ บรรยากาศดี เหมือนอยู่กลางทุ่งนา หายากบรรยากาศแบบนี้นะครับคนเมืองกรุงไม่มีสิทธิ์ จะได้อากาศสบายร่มรื่นร่มเย็น บริสุทธิ์แบบนี้นะครับหมดสิทธิ์ แบบนี้หลายคนคง มีความสุขนะครับสุขภาพคงดี มีข้าวด้วย นาข้าว ใกล้จะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้ว หน้านี้น่าจะใช่บ้านเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ใช่ มาละ ใช่อยู่ <laughs> เป็นยังไงสบายดีเหรอ เย้ ก็ถึงบ้านเพื่อนแล้วนะครับคุณจักรวรรดิบุญไพโรจน์นะครับ มีเสบียงมาด้วยมีเสบียงมาด้วยนะครับ Touring ออนอาน ยังไงก็หนีเสบียงไม่พ้นนะครับ ไม่งั้นไปไม่รอด ท่านจักรวรรดิบุญไพโรจน์นะครับสบายดีป่ะเพื่อน
ดี สบายดี
นานยกโป้เบิง <laughs> นี่เพื่อนเรานะครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะหมู่เฮา ใครเห็นใครก็ ชื่นใจนะครับ เห็นหมู่เห็นพวกหมู่มีหยังหรอครับ มนุษย์เฮาบ่มีหมู่มีพวกก็อยู่บ่ได้ลำบากนะครับ สภาพบ้านเพื่อนนะครับ เป็นคุณภาพชีวิตที่ดีมากๆเลยน่าอยู่นะครับ อยู่แล้วคงมีกำลังใจมีความสุขมากๆลูกภรรยาก็ ประสบผลสำเร็จมีชีวิตชีวาที่มีความสุขแล้วนะครับ
บ้านหลังนี้สร้างมาแล้ว10
นี่แหละครับ
ปี
อยู่มาแล้ว10 ปี
10 ปี
บ้านหลังนี้สูง
แต่ก็ยัง บ่ทันเป็นบ้านเจ้าของเป็นบ้านของธนาคารอยู่
เอามันเป็นธรรมชาติ <laughs> บ่ว่าไผเราไว้เฮาว่ามันลูกคนรวยเว้ยเนาะ
ประมาณครึ่งล้านเหลือประมาณครึ่งล้านนี่นะ
เอออันธรรมชาติอะเนาะ บ่ว่าไผละเฮาก็คือกันหมู่เอ้ย
แถม
รถล่ามาสร้างแม่นหมด
ไผๆก็ว่าบ้าน จักรวรรดิ บ่แม่น อาศัยเขาอยู่ <laughs> เขาให้อยู่ เขาบ่ไล่หนี
เออ เออเออ
สร้าง
อืม
เกือบ2 ล้าน
อืม
ค่อยๆผ่อนไป
เออเออ
เยอะหน่อยน้อยหน่อย
เออ
แต่ก็มีความสุขดี
เออ
มีหมู่มาเยี่ยมยาม
สุดยอด
ถามข่าวเป็นระยะพี่น้องก็มาตุ่มมาโฮม
เออ เออ นี่หมู่เฮาหน้าตาสดใสยังรูปหล่อคือเก่าเด้อครับตั้งแต่เป็นนักเรียนพุ่นนี่นี่ คือเก่า
กะ
บ่บอกว่า60นี่บ่เชื่อเด้นี่
ห่วย
เออ ไม่ใครเชื่อนี่ อืม
อยู่มา เกินแซ่ยีดแล้วก็ถือว่า
<laughs> ได้กำไรพอสมควรแล้ว
ได้กำไรแล้ว ฝากถึงพี่น้องนะครับว่า ให้อยู่ยังเพียงพอเพียง
อืม
ถ้าเฮาพอเพียงแล้วเฮาจะมีความสุขในการใช้ชีวิต
อืม
อย่าไปโลภเอาของผู้อื่นอย่าไปอยากได้หลายกว่านี้แต่ว่า มีอยู่มีกินก็พอแล้ว
นั่นหมู่ฟังเอาเด้อ
ฝากถึงเพื่อนๆ แต่โรงเรียนเป็น
<laughs>
บอกให้ไปพยายามเพราะว่าท่านได้ฉีดวัคซีน
กำลังจองอยู่ว่าซั่น
จองโมเดอร์นาอยู่มันก็ บ่ทันมา
เออเอา
เดี๋ยวคงสิได้เจอกันที่เราเพื่อนๆ
เออ เอาเนาะ เป็นตาอยู่นะครับบริเวณบ้านก็ได้
เนื้อที่ก็เกือบ2 งาน
เกือบ2 งานสุดยอดเลยงามนะครับบ้านสวย เบิ่งเอาครับ พี่น้องป้องปายเฮาเพื่อนฝูง อืม
คือเพื่อนสมัยเด็ก
อืม
สมัยเด็ก มันซึ่ง ว่า
อืม
เนี่ยบ่มี
อืม